วันนี้เราไปรีวิวคู่นี้กันครับ
I step, I step up in this motherfucker all at Jordan, all all jumpman, what what's really good, all all twenty-three, y'all can't tell me.
Nothing.
No, I say y'all can't tell me.
สวัสดีครับ พบกับรายการ SONGTEEN รายการที่จะพาทุกคนไปชมรองเท้าบาสแจ่มๆใส่กันจริงๆ
ที่สนามบาสต่าง เล่นจริง
เพจนี้ไม่มีอวย
วันนี้เราไปรีวิวคู่นี้กันครับ
สวัสดีครับผมพบกับรายการ SONGTEEN ช่วง แอดมินรีวิวอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม มาพบคู่นี้เลย Nike Zoom FREAK สี่ สีแจ่มๆคู่นี้นะครับผม ไปไปดูกันว่าเป็นยังไง พูดถึง upper ก่อนเลยครับผม ด้านบนรองเท้าครับผม อันนี้ก็หลักๆก็คือจะเป็นผ้าเมตรนะครับผมที่มีรูระบายอากาศและเบาบางมากๆ อ่า เห็นไหมครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างครับผม ผ้าอย่างนี้ โอ้โห ระบายอากาศได้อย่างดี แล้วก็เนี่ยครับผม อันนี้จะบางมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมเอานิ้วให้ดู เนี่ยจะมีความบางมากๆเลย แต่มีความแข็งแรงและทนทานหนาระดับหนึ่งเลยครับผมเนี่ย กดเข้าไปมันจะไม่ยวบเข้าไปเหมือนผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะเหมือนผสมกับพลาสติกอยู่นะฮะ ครับ อ่า โดยรวมข้างบนก็ทำมาเพื่อให้มันเบากว่าตัวก่อนมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ มันเอาไอ้นี่ออกไปครับผม สแตรปออกไป มันเลยทำให้มันดูเพียวแล้วดูสวยงามครับ ดูรูปทรงแจ่มมากๆ ไป เราไปดู cushion กันต่อเลยครับผมว่า cushion ตัวนี้ยัดอะไรมาบ้าง อ่า ตัวนี้ข้างหน้ายัด AirPods มาสองตัวนะครับผม ไม่ใช่ AirPods iPhone นะครับผม มันคือ AirPods เป็นสี่เหลี่ยมสองลูก ยัดอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายและขวานะครับ อืม เนี่ย เราจะเห็นมันโชว์อยู่สองอันนี้ ซ้ายขวานะฮะ อืมส่วนด้านหลังนะครับผมมาเป็น Cushlon นะครับผมมีความนุ่ม นุ่ม นุ่มและเด้งนะครับ เวลาเรารับแรงกระแทกเวลาโดด rebound ลงมาจากที่สูงๆนะครับผมตัวนี้นุ่มเด้งมากเลย รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่ครับตัวนี้ แต่สำหรับตัว AirPods สอง ตัวหน้านี่ฮะคือถ้าน้ำหนักไม่มาก มันต้องกระทืบอะครับสำหรับผมนะ คือมันต้องกระทืบลงตรงๆอะมันถึงจะรู้สึกความ AirPods มันสองตัวเนี่ยฮะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออถ้าคนน้ำหนักเบาๆใส่เล่นเงี้ยมันอาจจะไม่รู้สึกมากเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าจังหวะคนเราวิ่งอ่ะเราใช้ปลายเท้าแต่อันเนี้ยมันอยู่ตรงแบบเลยปลายเท้ามาหน่อยนึง มันเอาไว้เพื่อเหมือนพวกคนที่ชอบใช้ Euro Step ครับ อ่าเหมือนของ Giannis นะครับผมเพราะเจ้าของรองเท้าเขาชอบเป็นคน Euro Step มันช่วยให้การดีด Euro Step มันปรับทิศทางได้ไวขึ้นนะครับผมเขาเลยทำมาเป็นแยกสองข้างอย่างนี้ฮะอ่าต่อไปเราไปพูดถึง traction พื้นรองเท้านะครับผม traction พื้นรองเท้ามีความเหมือนตัวก่อนนะครับผมตัว สาม จะคล้ายๆกันเลยครับผมเปลี่ยนแค่ตรงเนี้ยมันจะมีความเว้า มากขึ้นครับ แล้วก็จะไม่ได้แข็งมากครับเนี่ยครับกดได้อืมเพื่อการปรับเปลี่ยนทิศทางที่ดีขึ้น ลายพื้นรองเท้าค่อนข้างหนาครับเนี่ยลายพื้นรองเท้าจะค่อนข้างหนามากๆ ผมว่าสามารถใช้เล่นกับพื้น outdoor ได้นะ แต่ไม่แนะนำให้ไปเล่นกับพื้นปูนหยาบครับ เอาจริงๆรองเท้าสมัยนี้ที่จะหาเล่นกับพื้นปูนหยาบหายากนะ เพราะว่าดอกยางมันนะต่อให้หนาก็จริงครับผม แต่มันจะค่อนข้างนุ่ม อืม มันก็จะไปไวหน่อยครับผม ก็ลายไม่มีอะไรมากมาย แต่ความยึดเกาะโอเคครับสำหรับความยึดเกาะมันยึดเกาะค่อนข้างดีสำหรับผมกับคะแนนรองเท้าคู่นี้นะครับผมเอาไปเลยครับที่ แปด เต็ม สิบ อ่า แปด เต็ม สิบ เพราะอะไร ส่วนที่ผมมองว่ามันยังไม่ดีพอสำหรับรองเท้าคู่นี้คืออย่างแรกเลย มันโชว์แอร์ด้านล่าง เนี่ย มันโชว์ AirPods โชว์ทำไมก่อนครับผม คือถ้าเราไปเล่นกับพื้นปูนนะฮะ ผมมองว่าโอกาสที่มันจะซึม เพราะว่าเวลาเราเล่นเยอะๆเนี่ย พื้นรองเท้าจะมีความร้อนมากขึ้น แล้วเนี่ยมันเป็นยางพลาสติกอะ่ะ ผมมองว่ามันมีโอกาสบวม และโอกาสซึมได้สูงมากๆเลยอะ่ะ เนี่ยมันโชว์ทำไมก่อน ผมถามเพื่อ โชว์เพื่อ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองนะครับผม ผมมองว่าไอเนี่ยความหน้าเท้าอ่ะมันไม่ค่อยรัดเท่าไหร่ อืมมันจะมารัดช่วง กลางเท้าซะมากกว่า มันมันเหมาะกับคนที่มีรูปร่างเท้าที่ยาวอะครับผม และเรียว เพราะว่าเนี่ยผมใส่ตรงไซส์อะ มันจะรัดช่วงกลางเท้ามากๆนะครับผมแต่ปลายเท้าผมมากลับเหลือ อืมมันเลยทำให้ผมมองว่า มันไม่ได้แบบ พอดีทั้งเท้าอะเวลาเราเล่นบางทีแบบเท้าเราก็จะแบบเหมือนชนชนออกมาจังหวะเราจะวิ่งหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบติดๆขัดๆนิดหน่อยครับผมผมเลย ให้คะแนนคู่นี้แค่แปดเต็มสิบเท่านั้นครับแต่ถามว่ามันดีไหม ดีครับดีจริงๆ คนที่อยากลองผมแนะนำว่า ต้องเป็นตำแหน่งที่แบบ ไม่เป็นคนที่ cross over เยอะๆนะครับผมถ้าผมแนะนำ cross ทำไมถึงไม่เหมาะกับคุณ cross over เยอะคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ ความเว้าเข้าไปของมัน อ่า เนี่ยความเว้าเข้าไปของมันเนี่ยดูด้านหน้านะครับ จังหวะที่คุณจะ cross over ครับ มันจะมีโอกาส คุณพลิกได้เลยนะผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสพลิกได้เลยเพราะว่าผมใส่เล่นมาเนี่ย จังหวะผมต้องคอยระวังมันตลอดเพราะว่าผมเป็นคนแบบบางจังหวะผมจะ cross over บ้าง พอรู้สึกว่ามัน cross มันจะตกลงไปอะผมต้องรีบกระชากเท้ากลับครับผมเพราะว่าผมกลัวว่าแบบมันจะหลุดไปจริงๆอย่างเงี้ยมันหลุดปุ๊บ แล้วข้อเท้ามันต่ำนะครับคุณอย่าลืมว่าคู่นี้ข้อเท้ามันต่ำถ้าคุณหลุดไปเนี่ยโอกาสข้อเท้าพลิกคุณผมบอกเลยมันสูงมากๆก็เลยแนะนำว่า คนที่ เป็นคนที่ชอบวิ่งตรงๆดีกว่า Euro Step ได้นะครับแต่ไม่ใช่ Euro Step แบบพลิกเหมือนไคลี่เออร์วิงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะได้แต่แบบให้วิ่งตรงๆดีกว่าแบบจังหวะก้าวจังหวะอะไรเงี้ยเหมือนนักวิ่งอะครับผมจะเหมาะมากกับรองเท้าคู่เนี้ยครับผมก็เลยมองว่าพวก point guard ที่ชอบ cross over เยอะไม่ควรครับ เป็นพวก small หรือพวก power อะไรเงี้ยผมว่าโอเคแต่แนะนำอีกนิดนึง พัน strap เวลาใส่คู่นี้แล้วมันจะดีมากๆครับผมอ่ะถ้าใครอยากไปลองก็ไปหาซื้อได้นะครับตอนนี้มี ขายกันแทบทุกร้านแล้วมั้งมีทั้ง Hoop มีทั้ง Slammer มีทั้งร้าน Swoop บี เค เค นะครับผมก็ไปลองซื้อไปลองหากันได้ครับผม แล้วเราจะมีคู่ไหนใหม่ๆมารีวิวต่อไปอีกอย่าลืมติดตามเราด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ SONGTEEN